สวัสดีค่ะ เจริญลาภพระเครื่อง มาสวัสดีพี่ๆสายพระเครื่อง พี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ น้องฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาชม แวะเข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องค่ะ น้องมีพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆค่ะ เนื้อสวยๆ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะคุณพี่ ช่องทางการติดต่อค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางน้องไม่บวกเพิ่มค่ะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ ให้คุณพี่เลือกตามความชอบตามความถูกใจค่ะ เรามาเริ่มหมายเลขหนึ่งค่ะ เป็นสมเด็จปิดทองลงรักเต็มองค์ค่ะพี่ๆ เนื้อหาด้านในของพระเป็นสีขาวค่ะ <coughs> องค์พระสมบูรณ์สวยงามเลยค่ะ เนื้อหาแกร่งค่ะ เนื้อเก่าถึงยุคเลยค่ะพี่ๆ บริเวณซุ้มมีความโค้งมนสวยงามค่ะ สมบูรณ์ทั้งสองด้านเลยค่ะ มีรอยยุบรอยย่นตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะ ของมวลสารค่ะ เนื้อหาสวยงามจริงๆค่ะ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์พระมีความล่ำใหญ่ค่ะ รอบๆองค์พระมีคราบสีเขียวขึ้นค่ะพี่ๆ น่าจะเกิดมาจากการแช่น้ำมนต์ค่ะ บริเวณซุ้มมีความหนาใหญ่ค่ะ องค์พระสมบูรณ์ล่ำสันค่ะ ชัดเจนสวยงามค่ะ ด้านหลังเป็นสังขยาค่ะ พระเก่าๆพุทธคุณเข้มขลังค่ะพี่ๆ ราคาเบาๆสบายๆค่ะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการค่ะ ต่อไปหมายเลขสามค่ะ องค์นี้เนื้อหาเก่าจัดมากค่ะพี่ๆ เก่าถึงยุคเลยค่ะ มีคราบลักเก่าคราบทองเก่าค่ะ มีคราบไขของความเก่าค่ะ เก่าถึงยุคตามกาลเวลาค่ะ สันนิษฐานว่าเป็นพระลงกุค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นพระพุทธชินราชค่ะ เนื้อเก่าเนื้อแกร่งค่ะ เนื้อเก่าถึงยุคค่ะ ต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์เกศบัตรค่ะพี่ๆ มีหน้ามีตาค่ะ มีเส้นผ้าทิพย์เส้นสังคติค่ะ องค์พระชัดเจนสมบูรณ์ค่ะ มีมวลสารเป็นเม็ดๆเลยค่ะพี่ๆ มีรอยยุบรอยย่นค่ะ เนื้อหาแห้งเก่าค่ะ พี่ๆดูตามภาพน้องไปได้เลยค่ะ ดูให้ชอบพิจารณาให้ถูกใจค่ะพี่ๆ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะ ต่อไปหมายเลขห้าค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ มวลสารอัดแน่นค่ะ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ มวลสารเยอะมากค่ะพี่ๆ มวลสารเยอะๆ พุทธคุณเยอะๆค่ะ เริ่มมีรอยปริรอยแตกรอยรานค่ะ หมายเลขหกค่ะ องค์นี้มีผสมผงตะไบทองค่ะพี่ๆ มวลสารแน่นๆค่ะ องค์พระสมบูรณ์ค่ะ มีคราบไข่ขาวขึ้นทั่วองค์พระค่ะ มีรอยแตกรานทั่วองค์พระค่ะ บ่งบอกถึงความเก่า บ่งบอกถึงอายุของพระค่ะ พระเก่ามีอายุทุกองค์ค่ะพี่ๆ แล้วแต่ความชอบความถูกใจของพี่ๆค่ะ พี่ๆปิดได้ตามหมายเลขตาม อี พี เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าใจดีทุกๆท่านค่ะพี่ๆ รอบที่แล้วปิดพระของน้องไปทีเดียว สิบ องค์ค่ะ สิบเอ็ด องค์ค่ะพี่ๆ น้องต้องขอขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ต่อไปหมายเลขเจ็ดค่ะ องค์นี้มีคราบ ลักเก่าค่ะ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ มีพระกันหูค่ะ เส้นขอบแก้วสมบูรณ์สวยงามทั้งสองด้านเลยค่ะ องค์นี้หมายเลขเจ็ดค่ะ ต่อไปหมายเลขแปดค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศชนซุ้มค่ะ เนื้อหาแห้งค่ะ เนื้อแห้งเนื้อแกร่งค่ะ องค์พระมีความเก่ามากค่ะพี่ๆ เนื้อแห้งๆ เนื้อแกร่งๆค่ะ องค์พระชัดเจนค่ะ สมบูรณ์ค่ะพี่ๆ หมายเลขแปดค่ะ ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ องค์นี้ผสมผงตะไบทองค่ะพี่ๆ พระเกศทะลุซุ้มค่ะ ซุ้มมีความหนาค่ะ ฐานสิงห์ชัดเจนค่ะ มีผงตะไบทองทั่วทั้งองค์ค่ะ องค์นี้เป็นสองด้านค่ะพี่ๆ มีคราบไข่ขาวขึ้นทั่วองค์พระค่ะ องค์นี้มีสองด้านค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบค่ะ องค์นี้เนื้อหาเก่าแห้งจัดค่ะ พระมีความเก่ามากค่ะพี่ๆ มีคราบลักเก่าค่ะ มีมวลสารให้เห็นทั่วทั้งองค์ค่ะ มีรอยปริแตกตามธรรมชาติของพระเก่าค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลขสิบค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ค่ะ น้องแบ่งปันในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการค่ะ น้องต้องขอขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่มาปิดพระกับน้องค่ะ ปิดแล้วกลับมาปิดซ้ำขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูน้องค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจและสนับสนุนน้องไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ อี พี นี้น้องต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ